สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้ฉบับชาวบ้านครับ คนเราในบางกรณีที่มีใครมาทำให้เราเจ็บแค้น เจ็บช้ำน้ำใจ หรือว่าโกรธจัดจนลืมไม่ได้นั้นนะ ในภาษากลางเขาจะใช้คำว่า แค้น แค้น ภาษาใต้ก็มีคำว่าแค้นนี้เช่นกัน คำว่าแค้นเขียนอย่างนี้ครับ คอควาย สระแอ นอหนูสะกด วรรณยุกต์โทกำกับ อ่านว่า แค้น แค้น แต่ชาวปากใต้จะออกเสียงเป็น แคน แคน คำว่า แคน แคน ในความหมายหนึ่ง ก็หมายความว่า โกรธอย่างผูกใจเจ็บไม่หาย ในความหมายที่สอง หมายถึง แคน แคน แปลว่าจุก แคน แปลว่าจุก ดังในประโยคที่ว่า แหลกว่าเพื่อนชัดลูกบอลถูกพุง ชาดผมแคนชิบหาย แหลกว่าเพื่อนชัดลูกบอลถูกพุง ชาดผมแคนชิบหาย หมายความว่าเมื่อวานเนี่ย เพื่อนเตะลูกบอลโดนท้องผมจุกเหลือเกิน หรือในประโยคที่ว่า ผมกินข้าวไม่ลง เพราะว่ามันแคน ผมกินข้าวไม่ลง เพราะว่ามันแคน หมายความว่า ผมกินข้าวไม่ลง เพราะว่ามันติดคอหรือฝืดคอ ครับ คำว่า แคน แคน ในความหมายของชาวใต้มีอยู่สามอย่างครับ หนึ่งก็คือ โกรธอย่างผูกใจเจ็บไม่หาย สอง แคน แปลว่าจุก สาม แคน แปลว่า ติดคอหรือฝืดคอ ครับ ถ้าท่านพอใจชอบใจก็กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ก็จะเป็นพระคุณครับ สวัสดีครับ